มาดูเหตุผลในการเจรจาต่อรองที่ไม่ประสบผลสำเร็จ นะคะ การเจรจาต่อรองที่ไม่ประสบผลสำเร็จเกิดจากเหตุผลอะไรบ้าง เกิดจากการที่เราไม่ศึกษาคู่เจรจาต่อรองว่าเขาเป็นใคร นะคะเขามีเงื่อนไขอะไรเขามีพื้นฐานความรู้อย่างไรบ้างเขามีลักษณะบุคลิกภาพแบบไหนนะซึ่งถ้าเราไม่ได้ศึกษาคู่เจรจาต่อรองมาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดข้อขัดแย้งได้ง่ายระหว่างการเจรจาต่อรอง บางครั้งผลประโยชน์มันอาจจะถูกต้องตรงกันก็ได้แต่ลักษณะของการเจรจาต่อรองจากสีหน้าจากบุคลิกภาพหรือเราเรียกว่าอวัจนภาษาของคนนั้นๆเนี่ยทำให้การเจรจาต่อรองของเราไม่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีได้นะ คนหนึ่งยิ้มคนหนึ่งหน้าบึ้งมันก็ไม่สามารถเจรจาต่อรองกันได้แล้วถูกไหมคะเพราะนั้นต้องไปศึกษาคู่เจรจาของเราว่าเขามีบุคลิกภาพยังไงเขามีอารมณ์พื้นฐานยังไงเขามีความรู้พื้นฐานอะไรเพื่อลดข้อขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น อันที่สองค่ะ ข้อตกลงทั้งสองฝ่ายไม่เป็นที่พอใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพอใจแต่เพียงฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะฉันโอเคเธอไม่โอเคเธอโอเคฉันไม่โอเคไม่ได้ต้องโอเคทั้งสองฝ่ายนะคะ ถึงจะประสบผลสำเร็จแต่ถ้าไม่ไม่ไม่เป็นที่พอใจทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันไม่สามารถยุติข้อเจรจาต่อรองลงได้ อันที่สามค่ะผลประโยชน์ที่ได้รับไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่าย นะคะ ฝ่ายหนึ่งได้ห้าสิบฝ่ายหนึ่งได้เจ็ดสิบมันก็ไม่โอเคฝ่ายหนึ่งสามสิบฝ่ายหนึ่งเจ็ดสิบก็ไม่โอเคฝ่ายหนึ่งยี่สิบฝ่ายหนึ่งแปดสิบมันจะต้องห้าสิบ ห้าสิบ win win หรือถึงแม้จะไม่ห้าสิบ ห้าสิบแต่ต้องพอใจทั้งสองฝ่ายมีข้อยุติว่าควร จะจบตรงไหน ถึงจะทำให้การเจรจาต่อรองของเราประสบผลสำเร็จได้มิฉะนั้นแล้ว ก็จะไม่ประสบผลสำเร็จในการเจรจาต่อรองอันนี้คือคือ เหตุผลที่เราไม่สามารถเจรจาต่อรองให้ประสบผลสำเร็จได้นะคะ ต่อไปค่ะ แล้ว ทำอย่างไรล่ะถึงจะทำให้การเจรจาต่อรองของเรามีประสิทธิภาพ นะคะประสบผลสำเร็จหรือบรรลุวัตถุประสงค์ มาดูกันเลยค่ะข้อหนึ่ง การเจรจาต่อรอง ต้องเป็นสิ่งที่ดำเนินการอย่างเป็นระบบ ระบบของการเจรจาต่อรองมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็ต้องทำตามทีละ step ทีละ step นะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันค่อยๆเข้าใจไปด้วยกัน นะคะ อันที่สองค่ะ ศึกษาคู่เจรจาต่อรอง คาดเดาความต้องการของคู่เจรจาต่อรอง เข้าใจความต้องการ ข้อกังวลของฝ่ายตรงข้ามที่จะเกิดขึ้นว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร คาดเดาว่าเขาต้องการอะไรนะคะ แล้วค่อยมาเจรจาต่อรองกันถึงจะทำให้เขาพอใจได้นะคะ และอันที่สาม มันไม่มีรูปแบบอ่ะ จริงๆแล้วมันไม่มีรูปแบบหรือสูตรสำเร็จว่ามันจะต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงจะสำเร็จนะคะ แต่ตาม step มันจะต้องมีการเตรียมตัว นะคะของผู้เจรจาต่อรองทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเราและอีกฝ่ายหนึ่ง เตรียมแผนล่วงหน้านะถ้าเจรจา step ที่หนึ่งผ่านแล้ว step ที่สองควรจะทำยังไงที่สามเป็นยังไง หรือ step ที่หนึ่งไม่ผ่านเราควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไร มันควรจะมีแผนล่วงหน้านะคะ เลือกผู้แทนในการเจรจาที่เหมาะสมอันนี้เน้นย้ำว่าสำคัญมาก นะต่อให้เรามีรูปแบบมีการเตรียมตัวมีการวางแผนมาล่วงหน้าให้ดีอย่างไร แต่ถ้าเราเลือกผู้แทนในการเจรจาที่ไม่เหมาะสม มีวิธีการนำเสนอที่ ไม่มีประสิทธิภาพ มันก็ยากที่จะทำให้การเจรจาต่อรองครั้งนั้นมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำว่าจากสามข้อนี้สิ่งที่สำคัญ คือสำคัญเท่าๆกันทุกอันแต่ในขีดเส้นใต้แล้วกันว่า เลือกผู้แทนในการเจรจาที่เหมาะสมถึงจะทำให้การเจรจาต่อรองครั้งนั้นเกิดประสิทธิภาพค่ะ ปัจจัยอีกอันหนึ่งที่จะช่วยทำให้การเจรจาต่อรองของเรามีประสิทธิภาพก็คือความเปิดกว้างของทั้งสองฝ่าย ที่จะรับฟังผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะเน้นนะคะว่าจะต้องเป็นผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายที่ถูกต้องตรงกันวินวินทั้งสองฝ่ายนะคะ ข้อต่อมาค่ะ เมื่อเริ่มการเจรจาต่อรองให้พูดและฟังตามปกติเพื่อให้กระบวนการสื่อสารหรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายคู่เจรจาทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นไปด้วยดี อันต่อมาค่ะ คู่เจรจาต่อรองจะต้องมีไหวพริบ ทั้งการโน้มน้าวใจการจูงใจการฟังการตั้งคำถามหรือแม้กระทั่งการตอบคำถามเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยสันติวิธีเกิดการประนีประนอมระหว่างกัน นะคะข้อต่อมามีความเหมาะสม และสามารถยืดหยุ่นได้อันนี้ ต้องยืดหยุ่นได้นี่หมายความว่าเมื่อมีการเจรจาต่อรองคนที่มาเจรจาต่อรองนั้นจะต้องสามารถตัดสินใจ นะคะได้ว่าควรจะยืดหยุ่น ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนั้นอย่างไรที่จะทำให้รู้สึกดีเห็นพ้องต้องกันทั้งสองฝ่าย นะคะปิดท้ายก็คือ การสรุปไม่ว่าผลของการเจรจาต่อรองจะเป็นอย่างไรจะพอใจหรือไม่พอใจ นะคะการเจรจาต่อรองครั้งนั้นควรจะจากกันด้วยดีเพราะในอนาคตเราอาจจะมีการเจรจาต่อรองได้อีกนะคะมาดูขั้นตอนในการเจรจาต่อรอง นะ ขั้นตอนในการเจรจาต่อรองเนี่ยแล้วแต่นะคะบางบางบางหน่วยงานก็แยกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบางหน่วยงานก็เป็นหนึ่ง สอง สามนะคะตรงนี้เราแยกขั้นตอนการเจรจาต่อรองไว้ที่สามขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนก่อนการเจรจา ขั้นตอนที่สองขั้นตอนระหว่างการเจรจาและขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนหลังการเจรจา มาดูขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งก่อนการเจรจาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรนะคะก่อนที่เราจะไปเจรจาต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือผลประโยชน์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย จะต้องทำอย่างนี้นะคะจะต้องทำอย่างนี้ อันที่หนึ่งค่ะ ต้องมีข้อมูลมากๆนะข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับคู่เจรจาต่อรองนะคะวัตถุประสงค์ของเราของเขาเนี่ยต้องมากพอชัดเจนและถูกต้อง นะคะเพื่อนำไปประกอบการนำเสนอเพื่อการเจรจาต่อรอง นะคะอันที่สองต้องศึกษาคู่เจรจา คู่แข่งของคู่เจรจาคู่แข่งของคู่แข่งเราต้องวิเคราะห์ทั้งหมดค่ะว่าเรากำลังพูดกับใครสื่อสารกับใครเจรจากับใคร ประเมินคู่เจรจาว่าเป็นคนอย่างไรอันนี้ต้องใช้ข้อมูลทั้งหมดนะคะ เลือกผู้ที่จะเจรจา นะคะการที่เราจะส่งตัวแทน ไปเจรจาต่อรองนะคะ คนที่เราเลือกไปนั้นจะต้องมีความเหมาะสมมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถเข้าใจบทบาทของตัวเองและที่สำคัญก็คือจะต้องรู้วัตถุประสงค์ในการเจรจาต่อรองครั้งนั้น นะคะต่อมานะคะต้องมีการเตรียมการอันนี้ ตั้งแต่ตอนต้นแล้วที่บอกว่าการที่จะทำให้การเจรจาต่อรองของเรานั้นประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใดเราต้องมีการเตรียมการนะคะเตรียมการด้านข้อมูลนะเตรียมการ เรื่องการวางแผนล่วงหน้าว่าเราควรเจรจาต่อรองเป็นไงเป็น step step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เตรียมเป้าหมายที่ชัดเจนจุดยืนและผลประโยชน์ที่เราต้องการนะคะเจรจาต่อรองแล้วไม่ใช่ว่าพอเขาต่อรองว่าเอาแปดสิบ ยี่สิบโอเคได้แล้วก็ตกลงเราต้องมีจุดยืนนะคะต้องรู้ว่าจุดยืนและผลประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการเจรจาต่อรองครั้งนั้นคืออะไร นะคะกำหนดขั้นตอนกลยุทธ์กลวิธีเทคนิควิธีต่างๆที่จะนำมาเสนอโน้มน้าวจูงใจนะคะคู่เจรจาของเราให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ เน้นย้ำอีกนิดนึงว่าเวลาเราเจรจาต่อรองเราอย่าเอาแต่ผลประโยชน์ของเราฝ่ายเดียวเนาะต้องวินวินทั้งสองฝ่ายนะคะ